สวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนครับ วันนี้เราก็ได้ซื้อสายไฟครับผมก็โยงไปที่เครื่องปั๊มน้ำ นี่ครับก็ได้ซื้อสายไฟประมาณ100 เมตรครับผมก็โยงไปที่ เครื่องปั๊มน้ำนะครับท่านผู้ชมครับ เพื่อจะได้ดูดน้ำมาใช้ครับ เมื่อวานก็ อยู่ฝั่งโน้นทั้ง เกือบประมาณ2 ทุ่มครับผม ก็หมดไปเกือบ 2,000 ครับ วันนี้ครับ แต่เราก็ไม่ได้ซื้อสายไฟมาแล้วก็ไม่ได้ใช้น้ำครับ เพราะว่าเราก็ ปั๊มน้ำก็อยู่ฝั่งโน้นครับผมเลยผมก็ โยงไป ครับเพื่อจะ ได้ใช้น้ำ ปั๊มก็สูบมา เอาไว้ที่ อ่างเก็บน้ำครับ ว่าเราก็ได้ อาบน้ำครับท่านผู้ชม ครับก็ ประมาณ100 เมตรครับ100 เมตรครับ ครับ สาย โอ้ยาวไปถึง บนที่ผมถ่าย คลิปครับก็ไปดูย้อนหลังได้เลยครับ ท่านผู้ชม วันนี้เราก็ได้ทำเสร็จที่เรียบร้อยครับ วันนี้นึกว่าแต่ฝนไม่ตกครับเนี่ย มืดมาเนี่ยไม่ตกเลยครับเนี่ย เมื่อคืนนี้ก็ฝนตก แรงอยู่ครับผม นี่ครับท่านผู้ชมครับผมก็ได้โยงสายนะครับ ข้ามทางไปอยู่ฝั่งนู้นครับผม เพื่อในการ ได้ ปั๊มน้ำครับ ประมาณระยะทางมัน100 เมตรพอดีครับ ผมซื้อมาต่อสองมาสองม้วนครับผม สายบนอาจจะเป็นสายลำโพงมั้งครับที่ผมพาดอยู่ โอ้ ครับ แต่เป็นสายลำโพงข้างบน เลยผมก็มัดใส่ไม้ไผ่ครับ ดึงไป เพื่อไม่ให้พวกสายมัน คอนหลวมๆครับ ไม่ให้โยกไปโยกมาครับท่านผู้ชม ไปโอเคครับผมวันนี้ก็บรรยากาศมืดไวครับ มืดฝนเหมือนฝนจะตกครับ ขยัน ไม่ได้เสียค่าไฟครับนี่ก็ถอดหม้อออกไป โอเคครับผมพอได้ใช้เนาะ ครับถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่มีน้ำอาบครับท่านผู้ชม ต้องลงทุนครับวันนี้ก็แม่ก็หมดไป เกือบ 2,000 นะผมเพื่อ มาซื้อสายไฟมาต่อครับเข้าไปใน ปั๊มสูบน้ำครับเพื่อในการทำการดูดน้ำขึ้นมาเพื่อมาใช้มาบริโภคครับท่านผู้ชม ครับ กับบรรยากาศตอนเย็นครับ ก็ฝนตกมาก็ เมื่อคืนนี้ก็ ต้นไม้ก็เริ่มจะ ชุ่มฉ่ำครับมีชีวิตชีวาหลังจากฝนมาตกมาตั้งหลายวันครับ นี่ก็เรียกดอกอะไรครับท่านผู้ชมมาคอมเมนต์ให้ผมหน่อย ครับ แม่ก็ได้ถอนกระเทียมหมดแล้วครับ ต้อง ก็ไม่เหลือแล้วถอนกระเทียมหมดแล้วครับเนี่ย เอาไว้กินเองครับท่านผู้ชม เอาไว้กินเอง เอาไว้กินเอง อันนี้ดอกอะไรครับผมฝาก คอมเมนต์ผมหน่อยครับ ดอกสวยครับสีแดงเลย ครับ ก็ เริ่มจะ ร่วงลงละ โอ้ยมืดครับผมบรรยากาศมืดน่านอนครับ หิวข้าวแล้ว หากินข้าวก่อน บรรยากาศดีมากบรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชม โอเคครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ